คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ enjoyindy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับ อ่านะครับนะวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับเทคนิคบางอย่างนะครับซึ่งน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้พูดถึงนะครับนั่นก็คือ การซูมนั่นเองนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะซูมใกล้ มากแล้วก็ไกลมากได้นะครับถามว่าได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่เจอนะครับมีการซูมสามแบบนะครับก็คือตัวที่หนึ่งคือซูม แล้วหมุนได้นะครับนะ อ่านะครับก็เป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม นี่ครับซูมซูมได้ใกล้มากแม่งอย่างหนักเลย <laughs> นะครับอันนี้ซูมได้ใกล้มากนะครับแล้วก็ซูมไกลนะครับเรียกได้ว่าขึ้นอวกาศนะครับ แมงอย่างหนักเลยล่ะไปไกลเลยนี่ปล่อยโดรนหรือเปล่าเนี่ย นะ ไกลมากนะครับ ก็ซูมได้เรื่อยๆอ่ะ จนดำอ่ะ นะ เอออันนี้ผมไม่ได้ใช้ Data นะครับออกตัวว่าไม่ได้ใช้ Data นะครับ แต่ว่าถึงซูมไกลแต่ระยะที่ เราเห็นนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ คือเห็น monster ก็จะมีขีดจำกัดเท่ากับหน้าจอเดิม ของเรานั่นแหละนะ อันนี้ต้องเข้าใจไว้นะครับส่วนวิธีการนั้นก็คือ นะครับซูมแบบที่หนึ่งนะครับกด Ctrl นะครับค้างไว้แล้วก็คลิกขวา ค้างครับ นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับขึ้นลงอันนี้จะหมุนได้ด้วยนะครับจะหมุนได้ด้วย ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค นะครับนั่นคือตัวที่หนึ่งทีนี้ตัวที่สองนะครับ เป็นการซูมโดยการล็อกจอด้วยนะครับทำให้มันไม่หมุนนั่นเองนะครับอ่าถามว่าทำไงกด Ctrl Alternate คลิกขวาค้างครับ Ctrl Alternate คลิกขวาค้างแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเห็นไหมมันจะหมุนไม่ได้เนี่ยเนี่ยผมผมโยก ผมโยกแล้วมันก็ไม่หมุนนะครับคือเลื่อนเมาส์แกน x แกน y มันจะไม่ มัน คือมันจะไม่ซูมอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นขึ้นลงนะครับมันจะเป็นการซูมแบบตรงๆนะครับ นะอันนี้คือแบบที่สองนะครับ นะทันไหม Ctrl Alternate คลิกขวานะครับ Ctrl Alternate คลิกขวานะครับมันก็จะซูมได้นะครับ ซูมไกลก็ได้ นะ นี่ซูมไกลนะครับเดินก็ยังได้ นะครับถามว่า teleport หายไหม นะครับระยะก็ไม่หายนะครับก็ซูมได้ไกลขึ้นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยน map นะครับมันจะมันจะกลับไป reset จุดเดิมนะครับ นะ อ่านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแมปดู นะครับ เห็นไหมมันก็จะกลับมาจุดเดิมครับ นะครับ ทีนี้แบบที่สามนะครับ แบบที่สาม แบบที่สามนะครับ แบบที่สามก็คือการเงยก้มเงยครับของจอนะ วิธีการก็คือ กดชิปนะครับ คลิกขวา นะครับ ชิปคลิกขวามันจะก้มเงยได้ อันนี้โดยทั่วไปนะครับนะ เออ ชิปคลิกขวาก้มเงยนั่นเองครับ ปกตินะ ทีนี้การก้มเงยแบบ ที่สี่นะครับ แบบที่สี่นะ อันนี้กด Control Shift นะครับ นี่มันจะก้มเงยแบบระยะใกล้ระยะไกลด้วยนะครับ คือเป็นการผสมการซูมแล้วก็ก้มเงยครับ เออนะครับ นะ นี่ นะครับ ก็นี่แหละเป็นประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับสำหรับแนะนำวิธีการซูมนะครับ ส่วนใหญ่จริงๆอ่ะที่ได้ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือก้มเงยครับ เนี่ยก้มเงย นะครับ แต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดอยู่นะ มันก็ได้แค่นี้นะครับ แต่ส่วนของซูมเนี่ยนะครับ ก็คือ เน้นจริงๆอ่ะแนะนำให้กด Control Alternate คลิกขวานะครับ ซูมดีกว่านะ น่าจะแบบซูมได้ไกล นะครับ คือมันมันล็อกอ่ะ มันล็อกจอการซูมอ่ะทำให้ซูมได้ไกลมากนะครับ เออ นะ ก็ นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ซึ่งมาแนะนำกันนะครับ นะ ซึ่งเป็นคำสั่งน่าจะเป็นอัปเดตมาใหม่แล้วผมก็ไม่มั่นใจหรือมีอยู่แล้วนะ แต่ก็เพิ่งรู้นะครับสำหรับคนที่แบบ เฮ้ยบางคน อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ใช้ Data เพราะว่าอยากจะซูมไกลครับ เอออยากจะซูมไกลอ่ะ เนี่ยขีดจำกัดการซูมมันได้แค่นี้ นะครับ แต่ว่าถ้ากด Control เนี่ย มันก็จะซูมได้ไกลขึ้นอีกครับ เออ ซูมได้ไกลขึ้นอีกเห็นนะ เนี่ย นะครับ แต่ก็มีขีดจำกัดของมันนะ นะ โอเคนะครับ ก็ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง enjoyindy ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลามีเทคนิคดีๆ หรือแนวการเล่นนะครับ ก็ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหน อยากจะแนะนำอะไรหรือมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบคำถามให้นะครับนะ วันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ <laughs> บ๊ายบายครับ